จักรวาลของเรามีขอบเขตหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ถ้าเราพูดถึงขอบเขตเหมือนรั้วหรือกำแพง ที่ถ้าเราถึงจุดนั้นแล้ว เราไม่สามารถเดินทางไปต่อได้ ผมก็บอกได้ว่าเราค่อนข้างมั่นใจว่าจักรวาลไม่มีขอบเขตแบบนั้น แต่นั้นก็ไม่ได้แปลว่าจักรวาลของเราไม่มีขอบเขตเลย ลองคิดภาพดูนะครับ สมมติว่าเราอยู่ที่ชายหาดแล้วมองไปที่ทะเล แน่นอนเราไม่มีทางมองเห็นทางโลกได้ เราจะถูกหยุดโดยขอบฟ้า ขอบฟ้ามันไม่ใช่รั้วหรือว่ากำแพง มันคือแค่จุดที่เราไม่สามารถมองผ่านได้แล้ว ซึ่งจักรวาลของเรามีขอบเขตแบบนี้จริงๆ ในตอนนี้จักรวาลของเรามีอายุประมาณ 13,800 ล้านปี ซึ่งแปลว่าแสงอะไรก็ตามที่ต้องการมาถึงเรา มีเวลาเดินทางแค่ 13,800 ล้านปี ขอบเขตประเภทนี้หรือว่า the cosmological horizon คือขอบเขตของแสงที่เก่าที่สุดที่จะมาถึงเราได้ เราอาจจะคิดว่าแสงมีเวลาเดินทาง 13,800 ล้านปี ซึ่งแปลว่าขอบเขตอันนี้ควรจะอยู่ที่ 13,800 ล้านปีแสง แต่ว่าจริงๆแล้วจักรวาลของเรากำลังขยายตัวอยู่ ซึ่งแปลว่าขอบเขตอันนี้จริงๆแล้วอยู่ที่ 45,000 ล้านปีแสง นี่คือขอบเขตของทุกอย่างที่เราสามารถมองเห็นได้ในวันนี้ แต่แน่นอนขอบเขตอันนี้ก็กำลังกว้างขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าแสงมันมีเวลามากขึ้นเพื่อจะเดินทางมาหาเรา แต่ว่าแน่นอนถ้าเราสามารถเดินทางไปที่จุดที่อยู่ 45,000 ล้านปีแสงจากโลกได้ เราจะไม่เห็นกำแพงอะไร เราก็จะเห็นอวกาศปกติ ขอบเขตอันนี้แค่ขึ้นอยู่กับความเร็วของแสง มันไม่ได้เป็นกำแพงหรือว่าจุดจบของจักรวาลอะไร ถ้าใครอยากเห็นก็ลองเดินทางไปดูได้นะครับ